มันส่งที่ไปหาส่ง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ทำคลิปสายหน่อยค่ะ ไม่มีรหัสติดเลย ค่ะส่งภาพกลับมาลูกค้า ค่ะผืนนี้ 1,000 บาทนะคะพิเศษมากๆค่ะผืนละ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,000 บาทนะคะรอบนี้รอบเดียวนะคะมีไม่กี่ผืนนะคะ ค่ะรอบเดียวค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะเห็นว่ามันราคาถูกนี่ค่ะคุณแม่ขายของใจร้อนนะคะเพราะว่าคุณแม่ เปลี่ยนในชุดใหม่เข้าเรื่อยๆค่ะ ถ้าชุดไหนตกค้างเหลืออยู่ผืนสองผืนคุณแม่เอาออกหมดเลยค่ะเอาชุดใหม่เข้าเรื่อยๆค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะผ้าไหม
มีข้างสีดำเลยแต่พื้นหนึ่งอยู่เทิง
ไปเอาลงมาแล้วมันจะได้ส่งงานอย่าลืมส่ง ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทค่ะคุณแม่โยนแบบราคานะคะแบบ ไม่ต้องถามถึงต้นทุนค่ะคุณแม่ถ้าคุณแม่จะปล่อยนะคะ คุณแม่เทแล้วค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะผืนนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาติสีม่วง ค่ะเป็นม่วงดอกตะแบกค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงดอกอัญชันนั่นแหละเขามาย้อมค่ะแล้วก็เลยมันเป็นสีแบบ คล้ายๆม่วงดอกตะแบกค่ะม่วงคล้ายๆม่วงพระเทพค่ะ มันจะอ่อนกว่าม่วงพระเทพนิดหนึ่งค่ะมันเป็นสีดอกอัญชันค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,000 บาทค่ะ มีอยู่4ผืนนะคะรอบนี้รอบเดียวนะคะ จะไม่มีหลายรอบค่ะ
นี่คืออะไรหมด
นี่ก็ 1,000 บาทตัวนั้นเขาซื้อแล้ว ตัวนั้นเอาไว้ก่อนแม่จะตัดชุด
เจ๊ก็แปดเลยนะ
ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทนะคะเป็นสีน้ำเงินสดค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คุณแม่เอามาคุณแม่จะขายของหมดเป็นรอบเป็นรอบเลยนะคะไม่เคยเอาของเก่ามาซ้ำไว้นะคะ ค่ะคุณแม่ขายของคุณแม่จะตัดรอบตัดรอบออกไปเลยค่ะ แล้วก็หารอบใหม่เข้าตัดรอบออกไปค่ะ ค่ะคุณแม่แบบว่าทำแบบ ไม่มีของเก่าตกค้างค่ะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่จะไม่เอาของเก่าไปปนของใหม่เลยนะคะให้ตัดรอบไปเป็นรอบเป็นรอบเลยค่ะ นี่ก็เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะสีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ ค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ นี่ก็ 1,000 บาทค่ะ
อืม
ของดีนี่แหละค่ะ ของดีๆที่คุณแม่ขาย 1,400 นี่แหละค่ะ แต่คุณแม่เทออกไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะเอาของใหม่เข้าค่ะ เทออกไปให้หมดเลยค่ะ เป็นรอบค่ะ คุณแม่ขายของเป็นรอบค่ะ
อืมครับ
ค่ะ เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ
เดี๋ยวตรง
ค่ะ 1,000 บาทค่ะ
นิดหน่อยเลย
มี4ผืนนะคะ เหลือ4ผืนคุณแม่เทไปเลยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอด สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ